สวัสดีนะครับที่เราจะมาเล่น อ๋อ เคยถามไหมว่าใครอยากโดนกินไหม ยังไม่อยากโดนกินเพื่อนผม โอ้ my god คุก คุกกิ๊ก คุกฮะ ฮะ
I love knocking out
โอ้ย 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 ตาย ตาย โอ้ย ตาย เหลือ50เหลือ50เหลือ50 บาท งงเลยทีนี้ปึ๊บ งงเลยทีนี้งงเลย เพื่อนผมมาไหมเพื่อนไม่เจอ เข้าทางหลังเข้าทางหลัง ไป เข้าทางหลัง โดนแบบงงเนอะ เอ้ย บานาน่ะ บานาน่ะ ดูไม่ได้เลย อุ้ยอ๋อไม่เห็น เจ็บ เพื่อนผมเพิ่งเล่นนี่ไอ้เพื่อนผมหรือเปล่า นี่ เดี๋ยว โอ้เพื่อนผมหมา หมา อุ้ยเจ็บปะ เรียบโอ้ยโดนบอท โอเค โอ้ เดี๋ยวดูก่อนว่า โอเคโอเค จริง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  โอ้โห อยากเอ้ยดู ฮะ KFC กัก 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 แต่ไม่รู้ว่าผมกวัก เส้นกวัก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  เงินผมเลยแบบนี้แล้วก็ผมเอาไปซื้อจอนดู ก็ดูสิครับ นี่ เอาไปซื้อจอนดูแล้วผมก็ใช้อยู่ โอ้ไอ้นี่มันก็เต้นอย่างเดียว โอ้ไม่ได้ ผมจะหาเพื่อนกันแล้ว เดี๋ยวไปค่อยคุยกัน ไปเฮ้ยใครเนี่ย ใคร เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ เดี๋ยวดูชื่อก่อน เฮ้ย เซนมันไปไหนแล้ว เพื่อน กัก ผมกักว่ะ เพื่อนผมอยู่เมื่อกี้นี่หายไปแล้ว ไปมา โอ้จัดการโดนไปด้วยเลยตาผ้ามัวมัวผ้า ขึ้นเลย ใช้เป็น เจ็บ เจ็บจัง มาต่อย เรียบร้อย ครูคิดเด็กจริง ดูดิ ดูดิ ครูคิดเด็กจริงอันนี้ เจสันโบฮี หรือเจสันหวัง ไป จัดการไป โคตรง่ายเลย โคตรง่ายเลย โคตรง่ายเลยพอเจอคนนี้ปุ๊บ คนอื่นมันชอบคนอื่นมันก็ใช้ 1x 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 ใช้มือหาไม่ได้เนาะเพราะมันไม่รู้ว่ามันคือใคร บางคนก็ใช้ทูคิดจากการเด็กจริงไม่ใช่จากการผม บางคนก็ใช้จอนโดโดเลย จอนคอนโดเลย ไป ง่ายเลยโอ้ เดี๋ยว นี่เราไม่ผมไม่เป็นเลยมั้งเดี๋ยวดูกัน จริงด้วย ตาต่อไปผมเป็น ฆาตกร จะฆ่าเพื่อนคนแรกเลย หาย แม่เลย <laughs> มาแล้ว กาก ผมนี่แหละกาก เฮ้ยจอห์นโดมัน ผมไม่รู้ว่ามันวิ่งเร็วกว่าผู้เล่นไหมแต่ผมว่ามันวิ่งเร็วกว่า อย่างแรก พูด โอ๊ย ลืม โอ้โหไก่ มาดินี่ ผมไม่ได้ฆ่าเพื่อนคนแรกนะผมจะฆ่าคนนี้ก่อนคนแรกเลย หาเพื่อนไม่เจอกันนั้นแหละ โอ้ย เออ นั่นกัน เล็งเล็ง เล็ง เล็ง ไม่โดน บอกแล้วว่าผมกากไม่เชื่อ มาดิ สวัสดี โดนไปหนึ่ง เพื่อนผมมันตายหรือเปล่า ใช่เพื่อนผมเปล่า เก็บ โอ้ โอ้ เอ๊ะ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  โดนตายเลย ตายหนึ่ง เพื่อนผม โดนเวล แพ้ เพื่อนนะ เพื่อนนะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวผมคุยกับเพื่อน ซินเองตายคนแรกเลย โอ้โอ้ โอ้ แล้ว ระวัง ระวังซิน ระวังซิน เดี๋ยว ระวังซิน กลัวเพื่อนตาย เดี๋ยวผมก็ตายก่อน เอ้ย ทับอีก โยนให้เข้า รองรถ ฟาซิน หมา ฆาตกรมาแล้วผมรู้ ไม่ หนี โอ้ ตาย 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 ตายแน่ หรือว่าผมจะรอด ว้าว โอ้ โอ้ จุก ตาย ตาลาเลโลตาลาลา เออ และ ตาลาเลโลตาลาลาปัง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  สอง เดี๋ยวผมจะซื้อทูไทม์เพราะมันมี2ชีวิต เดี๋ยวก็ผมจะได้จุกเร็วด้วย เอ้ยเพื่อนผมอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไอ้เพื่อนจะไปแล้วกันผมก็ บาย